สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน อังคารที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้ Fear and Greed Index ยี่สิบ จากเมื่อวานนี้ สิบเก้า กับบรรยากาศที่ ตลาดคริปโต รอการ recover นะรอออกจาก ห้อง ไอ ซี ยู หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยต้องยอมรับ FUD ทั้ง ไมเคิลเบอร์รี่คุณชายสาย short ออกมาขู่ว่า เอ ไอ Bubble จะระเบิด แล้วก็ดราม่าพ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์ ไมโครสตราจีจะถูกถอดจาก Index ของ เอ็ม เอส ซี ไอ แล้วก็ในส่วนของ ลุงเจริญอาจจะไม่ลดดอก นะเปอร์เซ็นต์โอกาสลดดอกสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยต่ำมากๆ แต่ตอนนี้กลับมาสูงแล้ว ตัวเลข ต่างๆ ตัวเลข Data ต่างๆเนี่ยเริ่มจะมีการประกาศบ้างแล้วนะตอนนี้หลายคนมองว่าสถานการณ์อาจจะดีขึ้นหรือเปล่า ถึงแม้เราจะไม่มี Data สำคัญของเดือนตุลาคมเนี่ย เสียงส่วนใหญ่มองว่าเฟดน่าจะลดดอก นะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดสั้นๆเรื่อง Dogecoin นะเพื่อนสมาชิกถามเข้ามาพี่บอล Doge เริ่มเทรดเมื่อคืนหรือเปล่า และทำไม Doge ไม่พุ่ง นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยขอส่งกำลังใจให้เพื่อนสมาชิก ที่อยู่ภาคใต้นะสัปดาห์ที่แล้วประมาณวันศุกร์เนี่ย มีเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามาพี่บอล น้ำใกล้เข้าบ้านแล้ว นะครับ ยังไงอัปเดตกันด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะขอให้ปลอดภัยขอให้พระคุ้มครอง นะครับ โลกคริปโต นอกจาก Dogecoin แล้วเนี่ยจริงๆข่าวดีค่อนข้างเยอะนะแต่ข่าวดีเราทราบดีไม่ได้ช่วยอะไร ข่าวดีที่ผมชอบคือข่าว ลุงทรัมป์หรือทำเนียบขาวเนี่ยออกมาประกาศว่า confirm แล้ว ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะไปเยือนประเทศจีนเมษายนปี สองพันยี่สิบหก แล้วก็จะชวนผู้นำสีจิ้นผิงมาอเมริกาปีหน้า นะครับ เรื่องนี้อาจจะดู ลอยๆเฉยๆนะแต่เป็นข่าวที่ผมมองว่า ดีในเชิง ป้องกันเรื่องเซอร์ไพรส์ นะถ้ามีการ confirm ว่าลุงทรัมป์จะไปเยี่ยมลุงสีเนี่ย แน่นอนโอกาสที่ลุงทรัมป์ตีสองตีสามมาโพสต์บน Truth Social จะขึ้นภาษีจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เบาลง นะแต่เราทราบดีสหรัฐอเมริกากับจีน ไม่ใช่มิตรแท้ และก็ไม่ใช่ศัตรูถาวร เจอกันถ่ายรูปกอดกันกลมวันรุ่งขึ้นอาจจะมีการขึ้นภาษีหรือเปล่า นะแต่โดยรวมเนี่ย มันดีต่อจิต และดีต่อเฟด สหรัฐอเมริกา ประธานธนาคารกลาง ทุกคนทุกสมัยเนี่ยไม่ชอบ เวลาสหรัฐอเมริกามีปัญหากับจีน โดยเฉพาะเรื่องการค้า นะแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันอาจจะ ยกก้อนหินออกจากอกลุงเจริญเบาๆแล้วหรือเปล่านะจีนกับสหรัฐเริ่มเริ่มเบาลงแล้วหรือเปล่า นะครับ ทีนี้มาพูดถึง Dogecoin นะเพื่อนสมาชิกถามบอกว่าสรุปเทรดแล้วใช่ไหมเทรดแล้วนะครับ เป็นของ Grayscale Doge อี ที เอฟ ชื่อเต็ม Grayscale Dogecoin Trust อี ที เอฟ Ticker Symbol จี ดี โอ จี G Dog เปิดการซื้อขายเมื่อคืนตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา นะ ทีนี้ เราต้องเข้าใจก่อนว่า บรรยากาศตอนนี้ ข่าวจะเป็น อี ที เอฟ จะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยอย่าง เอ็กซ์ อาร์ พี อี ที เอฟ ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ นะและ Dogecoin ถ้าข่าวนี้ออกสมัย สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย แน่นอนอีกเรื่องหนึ่ง ผู้ชายที่ถือ Doge จะหล่อขึ้นประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิงที่ถือ Doge สมัยนั้นถ้ามีข่าวนี้ จะกลายเป็นลูกคุณหนูทันที นะต่อให้ไม่ใส่ฟันเหล็กต่อให้ฟันหลอดูเหมือนลูกคุณหนู นะแต่ตอนนี้สภาพอยู่ในสภาพที่เรียกว่าสภาพ นะครับ และความที่ของ Grayscale เนี่ยเพื่อน มันไม่ใช่ Doge Spot อี ที เอฟ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันเป็นกองทุน Trust สมมุติ Dogecoin เป็นเค้ก เราเอาเงินสมมุติ Grayscale เป็นร้านเค้กเนี่ยเราเอาเงินไปให้เขาเขาออกคูปองให้เราว่า ไอ้เค้กก้อนนี้ เรามีส่วนในนั้น นะแต่ถ้าเป็น อี ที เอฟ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะเหมือนการตัดเค้กไว้เลยเราเอาเค้กไปฝากไว้ที่ร้านเค้กเลย และถ้ามันขึ้นเราขายเราได้กำไร นะครับ ของ Trust เนี่ย ค่า fee มันก็สูงกว่านะค่า fee ตีสัก หนึ่งจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ของ อี ที เอฟ เนี่ย ค่า fee ที่เรา เอาเงินมาให้เขาเขาไปซื้อ Bitcoin เก็บไว้เนี่ย มันประมาณ อาจจะ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะนั้น ข้อได้เปรียบของ อี ที เอฟ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเยอะกว่าแต่ตอนนี้ยังไม่มีนะมีอย่างเดียวก็คือ อของ Grayscale Doge Trust อี ที เอฟ ซึ่งชื่ออาจจะคล้ายๆกัน แต่เครื่องมือการลงทุน Premium Discount เชิงลึกเนี่ยโครงสร้างมันไม่เหมือนกัน นะ Trust เนี่ยอาจจะจ่ายแพงกว่า Doge จริงก็ได้ สมมุติ เราให้ Grayscale ร้อยบาท โดสที่เขาให้เราเนี่ยมันอาจจะ ราคาตลาดจริงเนี่ยอาจจะแค่ แปดสิบแปด บาทก็ได้นะขึ้นอยู่กับว่า Premium Discount ตอนนั้นราคาเท่าไหร่ นะครับเพราะนั้นถามว่าเป็นข่าวดีไหมข่าวดีแต่มันยังไม่ใช่ อี ที เอฟ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในอนาคตถ้ามี อี ที เอฟ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็นช่วงที่ตลาด กำลังมีข่าวกาวมากระหน่ำเนี่ย เอาละตอนนั้นอาจจะช่วยแต่ตอนนี้ มันไม่ได้ช่วยเท่าไหร่ นะแต่อย่าลืมว่านี่เป็นครั้งแรก ที่เหรียญมีม เข้าตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา นะเป็นเรื่องใหญ่เป็น step ใหญ่ เป็นอะไรที่ วางรากฐานให้โลกคริปโต ใน ปี สองพันยี่สิบหก หลายคนมองว่า อาจจะเป็นช่วง altcoin season จริงๆก็ได้ นะครับ ก็ เพื่อนๆที่ตามข่าว Doge ตามข่าวโลกคริปโตคิดไงมีอะไรเสริมคอมเมนต์เข้ามา วันนี้คร่าวๆเนื้อๆประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอต้องปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
Bitcoin จะขึ้น จะลงยังไงไม่รู้สีเริ่มวิ่งไปบนฟ้าแต่แกจะแพง เอ็กซ์ อาร์ พี จะบินไปจะได้กลับมาแล้วจะยังไง ต้องดูต่อไปอะ บี เอ็น บี อยู่ในมือก็ถือต่อไปหรือจะแค่มาเฮาหรือจะรวยล้นฟ้าต่อไปฟ้าจะยังไงไม่มีใครรู้แต่ขยับบอสตาร์เซซับและใจรู้นางแต่เราไม่กลัวตลาดมันแรงมันขึ้นซัดใจโลกการเงินมันเปลี่ยนเร็วไปถ้าอยากรู้จริงๆต้องดูต่อไปใครเล่นสั้นใครถือยาวก็แล้วแต่ไม่ต้องรีบอย่าใจร้อนให้ไวอนาคตคริปโตต้องดูต่อไป ใครจะรวยใครจะจนใครจะหลุดใครจะไปเรื่องของเหรียญเรื่องของใจไม่มีใครตอบได้ โฮเดียวกันไว้แล้ววันหนึ่งคุณจะเข้าใจ คำเดียวสั้นๆเราต้องดูต่อไป